โอ้โหแรงนะครับนี่
ตัวนี้จะเป็นปั๊มมอเตอร์
เกียร์สามโอ้โหพี่บังโหดอยู่แล้วพี่บังอ่ะ อู้เทอร์โบครับ สวัสดีนะครับผม สวัสดี FC ชาว YouTube แล้วก็ชาว Facebook ทุกท่านครับ วันนี้มาเจออีกแล้วครับ TTK ครับสำหรับรถตัดหญ้ากับ ของพี่บังครับ ที่เราเคยไปถ่ายทำอยู่จังหวัดตากมาพี่น้อง นี่ TTK อันนี้ก็พ่วง ถังฉีดหญ้า ฉีดนะฉีดยา
ฉีดยาอะไรนะ
โอ้โห
ตัวไหนมาก
นี่โอ้โหที่เด็ดอยู่นี่ครับ เทอร์โบครับพี่น้อง
เอาขึ้นชอบลงได้เลยได้ครับผม
อ๋อ
วิ่งลงตามพื้นที่เลยครับ
ได้กี่ระดับโอ้โหสุดสะมาก
อันนี้แบบอิสระอ๋ออิสระ
นี่ครับที่เราเคยไปถ่ายมานะสำหรับรถ3ล้อตัดหญ้าพี่บัง นะครับ
ครับผม
ที่ได้ไปทำ ตาก
ที่ตากครับผม
ที่ตาก คันนี้ ราคาค่าตัวเท่าไหร่นะพี่ผมลืมแล้ว
140,000ไม่รวมอุปกรณ์ปั๊ม
ถ้า140,000ไม่รวมอุปกรณ์ปั๊มถ้า140,000ก็นู่นเลยแบบนู่นเลยครับเป็นเครื่อง14แรงนะครับ100,000เท่าไหร่นะพี่บัง
นี่ครับสเปคนี้เลย นี่ครับสเปคนี้ อันไหนครับ
แสนเท่าไหร่นะ
140,000ครับ
140,000
อะไร
140,000ครับ แต่นี่ก็มีอุปกรณ์
มาพี่บังขับหน่อย ขับได้ปะเนี่ย
มา
ลากเลยครับ
ที่ก่อนนี้ที่เราไปกับพี่บังนี่ยังไม่เห็นตอนลากนะเห็นแต่ตอนตัด มาดูตอนตัดหน่อยครับ
ยกล้อหรอมั้งไม่ยก ยกเหมือนวัยรุ่นกัมพูชาไม่ได้เหรอ
นี่ลากอุปกรณ์เสริม
เฮ้ยทุกคนสุดยอดมากเลยอ่ะ
มีน้ำนะ
ดีก็ได้ครับ
มีน้ำนะครับ มีน้ำ อ้าว พี่บังมันรับน้ำหนักลากได้ประมาณกี่ตันน่ะ
เดี๋ยวฉีดยาให้ดูด้วย
หนึ่งตัน
1 ตัน
หนึ่งตันน่ะได้อยู่
1 ตันได้อยู่ใช่ไหม
ครับ อันนี้ที่อุปกรณ์เสริมที่บอกนะครับ ปั๊มพ่นยา
อ๋อพ่นยา
ครับ อันนี้เราเสริมแล้วแต่ลูกค้านำปั๊มมาเราติดตั้งให้
ครับ
คิดค่าแรงค่าติดตั้งครับ
เท่าไหร่ครับปั๊มเนี่ย
ปั๊มอันนี้ที่12,000รวมค่าติดตั้ง มันจะเป็นปั๊ม1 นิ้วนะครับลูกสูบเซรามิก
12,000 ค่าติดตั้ง
ลูกใหม่ไม่ใช้จาระบี
อ๋อ
ตัวนี้เราตัวนี้ครับเป็นตัวติดนะครับตรงนี้
อ๋อฮึบ
เฮ้ยฉีดยาให้ดูหน่อยครับ
ปั๊ม ทำงานแล้วนะครับตอนนี้ เราเปิด
เปิดวาล์วด้วยเฮ้ย
โอ้มันแรงอ่ะ
ยังไม่ได้เร่งเครื่องยังไม่ทำอะไรเลยนะ
วันนี้ยังไม่เล่นเครื่องใช่ไหมครับ
โอ้
ยังครับ
โอ้ปกติแรงกว่านี้เหรอ
แรงกว่าครับ
เอ้ยทุกคน
พี่บางถ้าเราต่ออุปกรณ์พ่วงแบบนี้ต้องแนะนำว่าใช้เครื่องกี่แรงขึ้น
ก็ โลสเปคเครื่องก็ถ้าจะให้10แรงขึ้นไป
10แรงขึ้นไปก็สามารถใช้อันนี้ได้ใช่ไหม
ได้
โอ้โหแรงนะครับนี่
ตัวนี้ตรงนี้จะเป็นปั๊มมอโต้เราปิดเลยครับ ปิดน้ำมันน้ำจะเวียนเข้าถังเลย
อ๋อ
แล้วก็วางนี่เข้าไป เราสามารถขับเคลื่อนตัวรถไปได้เลย
อ๋อมันจะมีสายกลับ
อ๋อ
ครับ แล้วก็ปล่อยวิ่งอย่างนี้ได้เลย
นี่ได้สารพัดเลยนะตัดหญ้าก็ได้ฉีดยาก็ได้โอ้ในสวนนะครับพี่น้อง
เออได้ด้วย
โอ้
อันนี้จะเป็นชุดใบตัด
ได้ด้วย
อันนี้ชุดไปตัด
อันนี้เป็นชุดใบตัดนะครับนี่ตัวขึ้นใบตัด มันลุยได้ไหมอ่ะ ลุยได้ครับ ข้ามกองมันจะติดครับ
แต่ก็ดีนะมีเกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้สำหรับของพี่บังนะครับที่เราเคยไปถ่ายมารอบที่แล้วครับ
เกียร์สามไปเลยครับ
เกียร์3โอ้โห พี่บังโหดอยู่แล้วพี่บังอ่ะ โอ้โหเทอร์โบครับ โอ้โห พี่ใจเย็นเด็กพี่ใจเย็นเทอร์โบนะครับโอ้โห มาดูตอนถอย เอาพี่บังจะถอยให้ดูแล้วเอา <laughs> ถอยได้นะครับมีเกียร์ถอยนะ นี่ ไม่ธรรมดาครับ
โอ้โหต่อยนี้นะครับ
อันนี้ก็เป็นเครื่อง RT 125เอ้ย125 12แรงครึ่งครับ โอ้ง่ายสะดวกสบายครับ นี่ผมถูกใจตรงนี้ตรงเดียวแหละเวลายกขึ้นแล้วมันหยุดอ่ะ นี่
อันนี้สายพานมันใหม่
<laughs> อ๋อ
นี่ต้องปล่อยให้หมุนได้เลยหมุน นี่แหละ
พี่บังหมุนปุ๊บมันจะน้ำจะไม่ออกเหรอ
น้ำออกกลับเบิร์นเข้าถังเลยครับ
อ๋อ เข้าทางไป อ๋อ
พี่ถ่ายเสร็จแล้วพี่ถ่ายก่อนเขาเลย
โอ้โห มาดูระบบเอา จ้าบที่สุด เอาพี่บัง อนุสตาร์ทมือครับ มีที่สตาร์ท
140,000 บาทพร้อมพ่วง
140,000 บาท
สเปคนี้เลยครับ
ส่งทั่วประเทศ ส่งทั่วประเทศไหม
ส่งออกนอกประเทศไหมยังไม่มีตลาดเพราะว่าผมเพิ่งจะเริ่มทำมาได้ไม่กี่เดือนนี่เอง ครับ
แต่ทั่วจังหวัดนี่ก็
ก็มีทยอยมาเรื่อยๆครับผม
มี นี่นะถ้าใครสนใจก็นี่เลยครับเบอร์พี่บังนะครับนี่ครับ นี่แหละ
อันนี้ตัวนี้ ลูกค้าเสริมมาเป็นพิเศษเพราะเขาขับตอนเย็น
อ๋อเสริม
อ๋อนี่
ไฟเลี้ยวอ่ะ
ครับมีไฟเลี้ยว
อ๋อมีไฟเลี้ยวด้วย
ครับ
อ๋ออันนี้เขาใส่เพิ่ม
ลูกค้าใส่เพิ่ม มีไฟท้ายไฟเบรกครบหมดครับ
อ๋อมีไฟเบรกด้วย
นี่ลูกค้าเหมา อันนี้ก็ลากพ่วงได้ครับลากพ่วงได้เหมือนกันครับครับเราทำมาอีกทีเลย ทำมาอย่างนี้อันนี้ลูกค้าเสริมไฟ เสริมไฟนี่เพิ่มเท่าไหร่พี่ 50,000 อ๋อ ไฟหน้าไฟท้ายครับประมาณ
ครับผม
3,000 บาทครับผม เป็นประมาณ140,000 3,000
ถือว่าโอเคครับการใช้งานของพี่เขาโอ้โหยอดพรีเซนเตอร์ ดูสาวพรีเซนเตอร์ไหมเห็นสวยเลยอ่ะ ยอดเลย สวยจัด
ของพี่กบอีกแล้ว ฮะ อะไร
อะไร ผู้ร้อนเนาะ
ร้อนเดี๋ยวจะเป็นลม
พี่เราตอนนี้เราอยู่ไหนพี่
กูต้าฟาร์ม
คูโบต้าฟาร์มอยู่ที่ไหน
บ้านบึงชลบุรี
บ้านบึงชลบุรีอ๋อโอเคพี่
ของพี่บางเองนี่เสียงหวานทุกคันเลยนะเนี่ย
อู้เดี๋ยวให้พี่บังอันนี้ให้ดูหน่อย โอ้โห เทอร์โบนี่เทอร์โบของอะไรพี่
ดีแม็ก 2,500
ฮะ
ดีแม็ก 2,500
VMAX 2005โอ้ใส่เครื่องดีเอ้ยใส่เทอร์โบ
ฮะ
VMAX 2005
นั่นน่ะดิ
เข้าตรงไหนพังตรงนั้นเลยอ่ะ
โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ